เรื่องที่ 20 เข้าใจความจริงของโลกเมื่อไหร่ นิพพานทันที อาตมาภาพพระมหาฑิจถากร อาจิตตปุญโญ วันนี้วันเสาร์ที่ 11 เดือนกันยายน พ.ศ. 2564 ก่อนจะฟังธรรมก็ขอให้เราเชิญพรหมเทพเทวดามาร่วมบุญกับเราก่อน ให้กล่าวตามในใจ ดังนี้ ขออำนาจบารมี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐม ขอให้พรหมเทพเทวดา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวร ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ทั่วสากลโลก ร่วมโมทนาบุญ กับข้าพเจ้า ในคราวครั้งนี้ และผลบุญใด ที่สำเร็จแล้ว แก่ข้าพเจ้า ขอจงสำเร็จ แก่ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงหลุดพ้น จากทุกข์ทั้งปวง และบรรลุมรรคผลนิพพาน โดยฉับพลัน ในชาติปัจจุบันกาลนี้ ด้วยเทอญ วันนี้ก็จะกล่าวถึง การเข้าใจความจริงของโลกเมื่อไหร่ นิพพานทันที การเข้าใจเป็นภาษาไทย ภาษาบาลีคือวิปัสสนาญาณ ความจริงของโลก เป็นภาษาไทย ภาษาบาลีคืออริยสัจ การเข้าใจความจริงของโลกนั้น ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็จะไม่ทุกข์ ไม่โกรธ ไม่โลภ ไม่หลง แต่ถ้าเราไม่เข้าใจ มันก็จะทุกข์ จะโกรธ จะโลภ จะหลงกับเรื่องต่างๆที่มากระทบเรา คราวนี้เรามาดูว่าความจริงของโลกคืออะไร ความจริงของโลกคือ คนรอบตัวเรามีทั้งคนดี คนไม่ดี ทั้งภายในบ้านนอกบ้าน เช่นมีพ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ในบ้านดีบ้าง ไม่ดีบ้าง อยู่ภายนอกบ้าน เจอผู้ร่วมงาน เจอเจ้านายที่ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง แต่เราจะทำยังไง มีความคิดยังไง ไม่ให้โกรธ ไม่ให้โลภ ไม่ให้หลง กับสิ่งที่มากระทบเรา จะขอให้เราเข้าใจความจริงของโลกดังนี้ ข้อที่ 1 คนรอบตัวเราไม่ใช่พระอรหันต์ หมายความว่าสามีภรรยาลูก ที่อยู่ในบ้านก็ดี เจ้านาย ลูกน้อง เพื่อนที่ทำงานหรือคนที่เดินอยู่รอบนอกบ้านก็ดี ไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้น เราก็อย่าไปคิดว่าเขาจะต้องทำดีกับเราตลอดเวลา เป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่เรามีพ่อแม่ พ่อแม่ก็ต้องมาดีกับเรา ทุกวินาทีตลอดเวลา มีสามีภรรยาหรือมีลูก ก็ต้องดีกับเราตลอดเวลา ทั้งปีทั้งชาติ เป็นไปไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเขาไม่ใช่อรหันต์ไง ตราบใดคนเรายังไม่บรรลุอรหันต์เนี่ย ยังมีกิเลสขึ้นขึ้นลงลงอยู่ เป็นเรื่องปกติ เมื่อเรารู้แล้วว่าเขาไม่ใช่พระอรหันต์ ถ้าเขามีความผิดอะไรเล็กน้อยมากระทบเรา เราก็ให้อภัยกัน มีความผิดขั้นกลางๆ เราก็เรียกคุยสนทนาปรับความเข้าใจกัน ถ้าผิดหนักๆต่อกันเราก็เลิกคบ มีอยู่แค่นั้น แต่โยมจะเลิกคบไม่ได้กับบุคคลประเภทเดียวเท่านั้น คือบุคคลที่เป็นพ่อแม่ของเรา หรือว่าใครก็ได้ ที่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เกิด จะเป็นปู่ย่าตายายก็ได้ เต็มที่ถ้าเขาไม่ดีกับเราตอนโตหรือตอนเด็ก เราก็แค่อยู่ห่างๆ อยู่ร่วมกันไม่ได้ แต่เราก็ต้องส่งเสียเขาตามปกติ แต่การส่งเสียนั้นก็อย่าให้ตนเองเดือดร้อน มีน้อยให้น้อย มีมากให้มาก เข้าใจความจริงของโลกข้อที่2ให้คิดเลยว่าทุกคนมีกรรมเป็นของของตน หมายถึงให้เราเป็นคนดีแค่ไหน ไม่เคยคิดจะทำความผิดและไม่ได้ทำความผิดอะไรกับใครเลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า โยมจะต้องเจอคนดีๆ ทั้งปีทั้งชาติ ก็เป็นไปไม่ได้ เมื่อเราเป็นคนดี ทำทุกอย่างสุจริต แต่มีปัญหาชีวิต มีอุปสรรค มีคนทำไม่ดีกับเรา เราก็อย่าไปโกรธอะไรให้มันมากมายนัก ขอให้เรารู้ไว้เลยว่า ทุกคนมีกรรมเป็นของของตน แปลว่าเราอาจจะทำเขาไว้ไม่ชาตินี้ก็ชาติที่แล้ว หรือเราช่วยเหลือใครเขาไว้แล้วเขาเนรคุณเราเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดา เพราะบุคคลที่หาได้ยากในโลกก็คือคนกตัญญูกตเวที เป็นเรื่องปกติที่คนดีจะมีน้อยกว่าคนไม่ดี ก็ให้เรารู้ไว้ ว่าเราอาจจะเคยทำเขาไว้ในชาติที่แล้ว เรารู้แค่นี้พอ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าเราเกิดกันมาหลายชาติแล้ว เราอาจทำเขาไว้ในชาติที่แล้ว จะได้ไม่ต้องคิดมากไปโกรธใคร เข้าใจความจริงของโลกข้อที่3 เมื่อเจอความทุกข์อุปสรรคต่างๆ อย่าไปรังเกียจมัน เพราะความทุกข์ทำให้เรา รู้จักธรรมะ เข้าหาธรรมะ อุปสรรคก็ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น ใครไม่เจอทุกข์หรือไม่รู้จักทุกข์บุคคลนั้นนิพพานไม่ได้ เพราะโยมจะไม่เข้าใจใคร เพราะเราอยู่แบบสบายๆ เราก็จะไม่เข้าใจคนที่เขาลำบากกว่าเรา แต่เมื่อเราเคยลำบาก เมื่ออนาคตเรามีการเติบโตเรื่องหน้าที่การงาน หรืออายุมากขึ้น เราก็จะเข้าใจคน มากขึ้น เพราะเราเคยลำบากอย่างนั้นมาแล้ว เข้าใจความจริงของโลก ข้อที่ 4 ให้เรารักคนอื่นมากกว่าตัวเอง หมายความว่าก่อนโยมจะทำอะไรในชีวิต ให้ดูคนรอบข้างบ้าง ที่เขาเป็นคนดีๆ คนไม่ดี ช่างเขาไม่ต้องไปยุ่งกับเขา แต่ให้ดูคนรอบข้างที่เป็นคนดีๆ ว่าใครจะเดือดร้อนเพราะเราไหม เช่นเมื่อเราทำอะไรลงไป พ่อแม่จะเดือดร้อนไหม สามีภรรยาลูก จะเดือดร้อนไหม เจ้านายผู้ร่วมงานลูกน้องจะเดือดร้อนไหม ถ้าเดือดร้อนเราอย่าทำ แปลว่าสิ่งที่ทำนั้น เรามีความสุขอยู่คนเดียว มันก็คือการเห็นแก่ตัว ก็ให้เราคิดอะไรก่อนที่จะทำอะไรลงไป ว่าต้องไม่มีคนเดือดร้อน และตัวเราก็ต้องไม่เดือดร้อนด้วย ถ้าใครอยากจะบรรลุนิพพานเร็วๆ หรือบรรลุพระอรหันต์เร็วๆ ก็ขอให้มีความคิดและการกระทำแบบนี้ คือให้รักคนอื่นมากกว่าตนเอง เพราะนี่เป็นอุปนิสัยของพระอรหันต์หลักๆ คือจะรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง จึงทำให้เมื่อบรรลุมรรคผลนิพพานหรืออรหันต์แล้ว ตอนเป็นฆราวาส ต้องรีบบวชทันที เพราะถ้าไม่บวชคนอื่นก็จะเดือดร้อนเพราะตนเอง เพราะคนอื่นเขาไม่รู้ว่าเราเป็นอรหันต์ เราไปใช้ชีวิตเหมือนฆราวาส เหมือนประชาชนทั่วไป ก็จะทำอันตราย ทำให้เขามีบาปกรรมต่อเราได้ ก็เลยต้องรีบบวชทันที ทั้งหมดนี้คือการเข้าใจความจริงของโลก เมื่อเราเข้าใจตามความจริงของโลกแล้ว ทั้ง4หัวข้อนี้ เราก็จะไม่โกรธ ไม่โลภ ไม่หลง เพราะว่าเรารู้เหตุผลแล้ว ว่าคนนี้ทำไมถึงทำกับเรา หรือเราเจออุปสรรคเรื่องราวต่างๆ ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แต่เหตุผลที่กล่าวไปทั้งหมดนี้คือเป็นเหตุผลกลางๆ ที่จะทำให้เราลดความโกรธโลภหลงได้ เพราะบุคคลที่จะรู้ต้นเหตุหรือเหตุผลที่ถูกต้อง 100% ได้ ต้องเป็นอรหันต์เท่านั้น แต่ตราบใดที่ญาติโยมส่วนใหญ่ ยังไม่ได้บรรลุ พระอรหันต์ ก็ให้ใช้เหตุผล4ข้อนี้ ในการดำเนินชีวิต ความโกรธโลภหลงก็จะลดลง ถึงตัดได้ในที่สุดก็จะบรรลุมรรคผลนิพพานทันที เมื่อเข้าใจตามนี้แล้ว แล้วทำได้จริงเป็นอัตโนมัติ อัตโนมัติหมายถึง เมื่อเกิดเหตุการณ์ปุ๊บ เหตุผลเหล่านี้เข้ามาในใจเราทันที นั่นคือการเป็นอัตโนมัติ เมื่อเราเข้าใจความจริงของโลกตามนี้แล้ว และทำตามได้จริงๆ ความโลภโกรธหลงก็จะไม่เกิดในใจ เพราะรู้ต้นเหตุที่ถูกต้องแล้ว และที่แท้จริง อริยสัจสี่ คือความจริงอันประเสริฐ ก็จะเกิดขึ้นในใจเช่นกัน และก็สามารถบรรลุพระอรหันต์ได้ทันที ขออำนาจบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐม ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้แล้ว ในชาติปัจจุบันและอดีตชาติ ทุกภพทุกชาติ ที่สำเร็จแล้วแก่ข้าพเจ้า ขอจงสำเร็จแก่พรหมเทพเทวดา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวร ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย และญาติโยมทั้งหลาย จงหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง มีฐานะมั่งคั่งโดยฉับพลัน บรรลุมรรคผลนิพพานโดยฉับพลัน ในชาติปัจจุบันกาลนี้ ด้วยเทอญ ขอให้ทุกคนเป็นคนดี มีศีลห้าขึ้นไปทุกวัน โชคดี